ที่หลายๆคนตอนนี้นะคะ ให้ความสำคัญมากค่ะ มาดูกันค่ะ ห้องครัวเนี่ยเมย์ต้องขอบคุณคุณเอ็มคุณเปิ้ลมากนะคะ เพราะว่าจากเดิมเนี่ย คุณเอ็มก่อก่อซิงค์ก่ออะไรนะ
ใช่เรา
ก่อปูน
เดิมทีเนี่ยจะให้ให้ช่างเขามาทำแล้วเรา คิดว่าจะตกแต่งบ้านเองอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอช่างเขาเขามาทำเนี่ยมันมันไปไม่สุดพอไปไม่สุดแล้วมันไม่เข้ากับตัวบ้านไม่ได้ดั่งใจที่เราคิด
อ่า ค่ะ
ก็เลยต้องสั่งทุบ
ค่ะ
จนมาเจอ fullhouseplus ที่เราให้เขาดูแลเต็มระบบก็เลยเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ทุบของเดิมทิ้งไปแล้วก็ทำเคาน์เตอร์ใหม่ขึ้นมาฮะ
ค่ะ อันเนี้ยเมย์ชอบคุณเอ็มคุณเปิ้ลมากก็เพราะตรงนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะเสียดาย เสียดายเคาน์เตอร์ที่โครงการบ้านจัดสรรแถมมาให้
ครับ
คือเสียดายอะเสียดายได้ค่ะ ถ้าคุณไม่อยากได้บ้านที่มันสวย ถ้าเอาแค่พอประมาณอะมันไม่เป็นไร แต่ถ้าเมื่อไหร่บอกว่าอยากได้สวยแล้วให้เก็บไว้เนี่ย
ครับ
มันมันทำไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งตอนแรกเนี่ยเคาน์เตอร์มาแบบเคาน์เตอร์ปูนมาอันเบลเลอร์เลยนะคะ
ครับ
คุณเอ็มบอกว่าอยากทำให้มันสวย เมย์ถามคุณเอ็มประโยคเดียวอะทุบไหม คุณเอ็มบอก
ทุบอย่างเดียวแล้วทุบทั้งหมดเลยฮะ
ทุบ <laughs> คุณเอ็ม คุณเอ็มทุบให้เมย์ใหม่หมดเลย เมย์ชอบมากต้องขอบคุณมากนะคะที่ที่ไว้ใจเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยครัวมันก็เลยออกมาได้แบบนี้นะคะ ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆนะคะ อย่าเสียน้อยเสียยาก
ใช่ครับ
เอออย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย เพราะว่าบ้านมันอยู่กับเราไปยี่ไม่ไม่ใช่แค่สิบปีนะเมย์ว่าเดี๋ยวนี้กว่าจะทำใหม่อีกทีคุณเอ็มว่าเมื่อไหร่นู่นลูกแต่งงาน
ใช่ครับเพราะถ้าทำแล้วไม่ถูกใจเนี่ยมันก็จะคาใจอยู่เราเป็นสิบยี่สิบปีเพราะฉะนั้นครั้งเดียวจบทีเดียวดีกว่าฮะ
ใช่ ค่ะ นะคะ เวลาจ่ายเงินอะเสียน้อยมันก็เสียเงินเหมือนกัน สู้ดีเสียแล้วเราให้เราได้ของเลยดีกว่านะคะอ่ะมาถึงเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นเหมือนเป็นบาร์ออกมานะคะ เป็นเหมือน island แต่จริงๆแล้วมันต่อมาจากชุดครัวตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นพอเราทำชุดครัวที่มันเป็นตัว L เข้ามุมตรงเนี้ย มันก็ประหยัดเงินที่ว่าเราจะไม่ต้องทำอะไรที่มันสิ้นเปลืองไป เพราะตรงนี้เราก็ได้ใช้งานด้วย เนื่องจากว่าห้องครัวตรงเนี้ยคุณเอ็มบอกว่าเผื่อจะเอาไปเป็นที่ปาร์ตี้นะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามา เมย์ก็เลยอ่ะตรงนี้เราก็เลยมีมีบาร์ตรงนี้ออกมานะคะ ในส่วนของ fitting นะคะ คุณแป้งเอ้ยคุณเปิ้ลก็จะมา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 เหมือนกับว่ามาปรึกษากับ fullhouseplus ว่าเราจะเอาชุดตะแกรงตรงไหนอะไรยังไง ที่เมย์รู้เนี่ย คุณเปิ้ลเนี่ยทำมาการอง ใช่ไหมคะลูกสาวแล้วลูกสาวคุณเปิ้ลทำมาการองอร่อยมากนะคะ แล้วครัวเนี่ยเป็นส่วนที่ได้ใช้งานจริงๆ คือครัวเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วต้องใช้งานได้จริงด้วยนะคะ มันถึงจะคุ้มอ่ะอย่างตัวเนี้ยตะแกรงตัวนี้ก็แทบจะเป็น signature ที่ว่าทุกบ้านจะต้องมีใช้อยู่แล้วนะคะ ใส่ขวดน้ำปลาเนี้ยอันนี้ได้ใช้จริงๆ แล้วก็ระบบไฟมันก็เปิดปิดอัตโนมัติอยู่นี่อันนี้อ่ะตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย เมย์บอกเลยว่าตัวนี้เราต้องทำลิ้นชักหลอกนะคะ เพราะว่าพอใต้พอเราวางเตาตรงนี้มาปุ๊บ ตรงเนี้ยลิ้นชักตัวนี้มันจะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นหน้าบานตัวนี้เราต้องทำเป็นลิ้นชักหลอกนะคะ เอ๊ะคุณคุณเอ็มคะทำไมเตานี่เอาเราเราวางตามจุดเดิมไหมหรือว่าตามฮวงจุ้ย
ก็ตามตามจุดเดิมของตัวบ้านนะครับ
อ๋ออันนี้คือตามตามตามจุดเดิมของตัวบ้านเนาะนี่ก็คือบางที
ตามจุดเดิมของมันเลย ใช่ครับ
บ้านที่มันซื้อจากโครงการก็จะมีข้อจำกัดนะเนาะ
ครับ
ก็ต้องตามเขาไป คือฮวงจุ้ยอ่ะเราเอาที่เราสะดวกด้วย
ฮะใช่ครับ
เนาะ ถ้าเกิดเราแบบ เอาทุกอย่างตามฮวงจุ้ยแล้วมันไม่ได้เดี๋ยวเราจะเครียดเปล่าๆอ่า
ใช่ครับ
และนี่นะคะ เป็นอีกชุดหนึ่งที่ขายดิบขายดี นั่นก็คือ <laughs> ถาดถังแก๊สค่ะ ขออนุญาตใช้เท้านะคะ เนี่ยเพราะในชีวิตจริงๆเราก็ต้องใช้กัน อันนี้กี่กิโลนะคะนี่คุณเอ็มสิบห้ากิโลเนาะอ่า นี่ก็เป็นถาดจากถาดถังแก๊สเลื่อนอย่างเงี้ยนะคะ จากฮาเฟเล่นะคะ อ่า ซึ่งลืมบอกไปว่า fitting ตัวนี้จะต่างจาก ตัวตัวตัวมือจับเนี่ยจะต่างจากตัวข้างบนเมนเน้นใช้ใช้เป็นคริสตัลเหมือนกันนะคะ แต่เป็นตัวคริสตัลที่มันนูนขึ้นมาอีกหน่อย แล้วก็โครงตรงนี้ต้องเป็นสีเงินนะคะ เพื่อให้มันลิงก์กับ ลิงก์กับเฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นสีเทานะคะ เราก็เอาตามนี้ อ่ะ นี่ก็อีกชุดหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะว่าชุดตะแกรงมาตรฐานพวกนี้ได้ใช้จริงๆ หลายๆคนเนี่ยชอบคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำ ชุดครัวไปก่อน โดยที่ไม่ได้คำนวณว่าไม่ได้คำนึงถึงว่าจะต้องใส่ตะกงตะแกรงอะไรยังไง แล้วก็ไปคิดกันเองว่าเดี๋ยวเอาตะแกรงมาใส่ติด ซึ่งในความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ ของพวกนี้คุณจะต้องคิดมาตั้งแต่ต้น เพราะหน้าบานพวกนี้มันจะเป็นตัวเพราะตัวตะแกรงพวกนี้ มันจะเป็นตัวกำหนดหน้าบาน มันจะต้องใช้แล้วมันจะต้องทำติดมาตั้งแต่แรกเลย ไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวทำบานไปแล้วเข้าเอาตะแกรงมาใส่ ใครที่แนะนำแบบเนี้ยเป็นการแนะนำที่ไม่ถูกต้องนะคะ เมย์บอกไว้ก่อน จะได้อ่านะคะ เอ๊ะซิงนี่พวกซิงพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านี่จากฮาเฟเล่หมดเลยใช่ไหมคะคุณเอ็ม
ใช่ครับ
อ่าเห็นไหมคะลูกค้าเรา รู้จักเลือกของนะคะ นี่ก็ ในส่วนของถังขยะนะคะน่ะซิงก๊อก เตา hood ฮาเฟเล่ทั้งหมดคุณเอ็มไปเลือกตาม
เลือกที่อ่าร้านบุญถาวรนะครับ
อ๋อบุญบุญถาวรลพบุรีเรานี่เองนี่ใช่ไหมคะอ๋อโอเคเนี่ยค่ะเห็นไหมคะพอเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าสวยปุ๊บมันก็ช่วยส่งเสริมให้ครัวสวยกว่าเดิม
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อีกจุดหนึ่งที่เมย์ชอบก็คือนี่ ตัวครอบฮูดนะคะ เพื่อให้ว่ามันปิดไปแล้วมันก็ดูแบบงานเป็นสไตล์คลาสสิก ห้องครัวนี้นะคะจะเป็นห้องจะจะเน้นสีเทานะคะ แบบให้มันล้อกันมาแล้วก็มีชั้นวางของตรงนี้ อ่ะ สำหรับเก็บของก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ได้ใช้งานแน่ๆค่ะสวยด้วยได้ใช้งานจริงด้วย มาถึงอีกฝั่งหนึ่งค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบาร์เล็กๆเนาะ เฟอร์นิเจอร์บาร์ชุดนี้จะมาพร้อมกับตู้เตี้ยแล้วก็ตู้ครอบตู้เย็นค่ะ ในส่วนของตู้ครอบตู้เย็นนะคะเราก็จะครอบตู้เย็นแบบที่ให้มันเหลือแกลบโดยที่ให้บาร์เนี่ยสวิงออกมาได้เพราะว่ามันจะทำให้ดูไม่เทอะทะค่ะ ในนี้ก็จะเป็นพวกแบบ บาร์ กินขนมนะคะอ่าตู้ ซุกได้หมด ข้างนอกสวยข้างในรกไม่เป็นไร <laughs> เป็นทุกบ้านอ่านี่นะคะนี่ทั้งหมดนี้และที่สำคัญเนื่องจากว่าห้องนี้นะคะเป็นสีเทาละเวลาเลือก top หินนะคะห้องนี้เมย์ก็เลยจะเลือก top หินที่มันเป็นเทาแต่มีเกล็ด เกล็ดเล็กๆสีขาวเพื่อที่ไม่ให้มันเรียบเกินไปนะคะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแน่นอนค่ะ top หินที่เลือกใช้ก็เป็น top หินเทียมอะคริลิกยี่ห้อ sumsung นะคะมีปัญหา มีรอยมีอะไรใช้ไปเลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวมาปัดให้ฟรีนะคะ ในเตเออในตัวนี้ก็นอกจาก top หินนี่เราก็ทำบัวกันขึ้นมาให้ด้วยเพราะตอนแรก รื้อไปเนี่ยมันมี gap เนาะคุณเอ็ม
ใช่ครับ
อ่าพอตอนพอตอนเรารื้อไปเนี่ยมันจะมี gap ตรงนี้นะคะ
ครับ
เป็นช่องว่างซึ่ง ตอนแรกเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวเราเอากระเบื้องมาทำ
ครับ
แต่เมย์มองว่าเอ้ยอย่าเลย
เดี๋ยวมันไม่เข้ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เข้ากันแล้วเวลาจบงานอย่างเงี้ยเราใช้หินเทียมจบงานบัวอย่างนี้ไปจะสวยกว่านะคะ
อ่าใช่สิ่งเล็กๆน้อยๆจะเติมเต็มให้ให้เกิดความสวยงามที่ที่เราพึงพอใจอ่าฮะ
ค่ะ ก็อันนี้ต้องต้องไม่ใช่ว่าแค่ interior เท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ไม่เอา
ครับ
งานแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
ฮะใช่ครับ
เนาะโอเค <laughs> อ่ะถัดมาอีกค่ะโต๊ะตัวนี้นะคะโต๊ะกินข้าวอันนี้ก็ทำขึ้นมาพิเศษค่ะ ขนาดตามฮวงจุ้ยเป๊ะเลยเพราะว่าคุณ
ถูกใจมากเลยครับ ถูกใจมากเลยเพราะว่าเกินคาดที่แรกเราไปเลือกซื้อเนี่ยไปสองสามรอบเนี่ยเราไม่ได้แบบที่ถูกใจอ่ะแล้วก็ขนาดมันก็ไม่ไม่เข้ากับครัวของเราทั้งปรึกษาทางคุณเมย์นะครับก็ให้ช่วยออกแบบอ่าโต๊ะหินอ่อนแล้วก็ทำขาโต๊ะขึ้นมาซึ่งเราไม่เคยเจอที่ไหนอ่ะพอเห็นปุ๊บใช่เลยมันถูกใจมากครับ
<laughs> ค่ะ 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 <laughs> อันนี้ต้องอันนี้ก็ ต้องขอบคุณคุณเอ็มอีกที่ไว้ใจเราครับเพราะเมย์ก็ออกแบบตามที่เมย์อยากออกแบบ <laughs> เพราะคุณเอ็มก็ชอบด้วยไซส์โต๊ะเนี่ยตกอยู่ที่ร้อยร้อยเก้าเซนไหมคุณเอ็ม
ร้อยแปดสิบเก้าเซน
ร้อยแปดสิบเก้าเซนเนี่ยเห็นไหมทำเองยังลืมเลยทั้งหมดนี้ร้อยแปดสิบเก้าเซนตรงเลขฮวงจุ้ยตลับเม็ดแดงลงเป๊ะเลยค่ะแล้วก็ขานะคะสังเกตเมย์ทำขาเนี่ยให้ออกแบบเนี่ยให้มันลิงก์กับ กับเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ครัวนะคะชุดชุดครัวเลย เนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ มันก็คือข้อดีของการทำ บิ้วอิน เพราะว่าคุณอาจจะสามารถทำได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะขนาดไหนก็ตาม
ครับ
บางทีอ่ะขนาดอ่ะมันอาจจะผิดมาตรฐาน หรือมันอาจจะ error สูงกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ตัวเรา เราเป็นคนใช้งานเนาะคุณเอ็มอยากได้แบบไหนก็ทำไป
ใช่ครับ ครับ
และนี่แหละค่ะ ก็คือข้อดีของการทำ บิ้วอิน ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คืองาน บิ้วอิน ของ fullhouseplus ค่ะ อันนี้เมย์ต้องขอขอบคุณคุณเอ็มคุณเปิ้ลมากๆนะคะ
ครับ
ที่ให้ fullhouseplus นี่เข้ามาเก็บรูปถ่ายแล้วก็ถ่ายคลิปในครั้งนี้นะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณเอ็มคุณเปิ้ลเดี๋ยวถ้าเกิดมีบ้านนี่มีอะไรที่ต้อง service นะคะ
ครับ
ไม่ต้องเกรงใจ
ครับใช้บริการแน่นอนแล้วก็ยินดีที่จะแนะนำเพื่อนๆให้ให้รู้จักกับ fullhouseplus นะฮะในเรื่องของความประสบการณ์ความไว้วางใจเพราะว่าเราต้องเลือกใช้มืออาชีพจริงๆเราถึงจะเขาเรียกว่าจ่ายแล้วจบแล้วก็สวยสั่งได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ฮะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้คลิปวิดีโอเราไม่มีสคริปต์นะเนี่ย <laughs> ถ่ายสด <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณเอ็มมีอะไรโทรตามได้ตลอดนะคะ คุณเป้นสวัสดีค่ะ